สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ พ่อใหญ่ณรงค์เว้าบ่จง ไปเจียไก่ให้เงียหมาแล้วละมาเรียบร้อย มื้อนี้อยู่บ้านอยู่ซอง 23 มิถุนายน 2566 แล้วเด้อมื้อนี้ บ่ได้เว้าบ่ได้จากับพี่กับน้องหลายมื้อครับ เนื่องจากว่าติดตามสถานการณ์การบ้านการเมืองอยู่ มันสิไปรูปแบบแบบใด แนวทางแนวโน้มมันสิไปจั่งใด พิธาสิได้เป็นนายกรัฐมนตรีบ่ ผมเองตามประมวลเวลามานี่เนาะ ที่เบิ่งผู้นั้นวิเคราะห์ผู้นี้วิจารณ์ติดตามข่าวมานี่ ผมว่านี่พิธาต้องได้เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็ขบวนการที่เขาไปกลั่นแกล้งเขานี่ก็อ่อนล้าอ่อนแรง นักร้องก็หายเงียบแล้ว โดนขู่ว่าสิดำเนินคดี ถึงมีคนไปแจ้งความอีกต่างหากล่ะ ว่าจะเอาพวกนักร้องทั้งหลายเข้าคุก ก็เลยเงียบ แล้ว กกต. ก็ปล่อยเลย 500 คนครับ รับรองได้เป็น สส. เบิดทุกคน ส่วนเรื่องร้องเรียนว่ากันทีหลัง เป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง ซึ่งผมว่ามันก็ผ่านมาแล้วล่ะ เหลืออย่างเดียวคือ สส. ไปรายงานตัวให้เร็ว แล้วก็วันที่ 3 บ่ ที่ 3 กรกฎาคมบ่ นะครับ มื้อสุดท้าย และหลังจากนั้นก็สิ บ่แม่นว่าเปิดประชุมสภาบ่ อันมื้อนี้ต้องขอประทานอภัย วันเวลานี่ก็ลืมฟังอยู่ดอก แต่ว่าผมมามองว่ากระแสสังคมที่กดดัน ว่าติ่งเพื่อไทยติ่งก้าวไกล หลังจากสองติ่งนี่นะครับ ไปรุมตีฝ่ายตรงข้ามจนว่าเขาเงียบ ผู้ที่ออกมาเว้ามาโจมตีเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เงียบไปแล้วครับ เหลือมาตีกันเองกันได้บัดนี้ ติ่งแดงติ่งส้มมาตีกันเอง แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาละในระบอบประชาธิปไตย ความเห็นที่แตกต่างก็บ่แม่นว่าสิเอาผิดกันดอก เพียงแต่ว่าเฮาหาข้อสรุปแล้วก็ตกผลึกกัน แต่ว่าตามที่ผมมองเนี่ย พรรคเพื่อไทยนี่เนาะ ยังเป็นกลุ่มที่เรียกว่ามีกลุ่มเก่าเก๋าการเมืองอยู่ ชุดความคิดก็ยังแบบเก่าๆ อยู่ ส่วนพรรคก้าวไกลเงียบครับ อบรมสัมมนากันอยู่ เป็น สส. ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนให้เกียรติทุกคน บ่ว่าผู้นั้นสิเป็นไผ เป็นชาวบ้าน ชาวไร่ชาวนา เป็นข้าราชการ หรือเป็นผู้ใดก็แล้วแต่ ถือว่าเป็นนายเจ้าของ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหลายต้องให้เกียรติ ต้องนอบน้อมถ่อมตน อย่ากร่าง อันนี้คือแนวทางของพรรคก้าวไกลที่เขาอบรมสสของคนรุ่นใหม่ ถือว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยดี ผมเบิ่งเนี่ย แล้วเขาก็ยึดนโยบายยึดหลักการเป็นหลัก ผู้ที่มาออกตอบโต้ข่าวนั้นข่าวนี้หรือสิมาให้ความคิดเห็น ก็ต้องมีพวกกลุ่มอีกคนชุดหนึ่ง ส่วนสสเฮาธรรมดาเนี่ยก็อย่าฟ้าว รอฟังมติของพรรค รอฟังแกนนำพรรคที่สิเว้าจั่งใด ให้พวกนั้นเขาเป็นคนไปเว้าไปโต้ แต่ว่าส่วนเพื่อไทยนี่มันมีหลายมุ้งเนาะ มันเป็นการเมืองเก่าอยู่ คนเก่าๆเข้ามาก็อายุ 800 ปีแล้วก็มี ก็ถือว่าความเป็นอาวุโส อันนี้ผมมองเด้นี่ เขาก็ตีกันเป็นธรรมดาของเขาล่ะ เพราะมันมีแต่ผู้ใหญ่ เอาผู้ใหญ่ไปขังใส่กันเด้ มันก็เป็นปัญหาล่ะ เดี๋ยวนี้ในพรรคเพื่อไทยนี่บ่แม่นเด็กน้อยมีปัญหาเด้ ผู้เฒ่ามีปัญหาครับ จั่งมาโต้มาแย้งในเรื่องของประธานรัฐสภาน่ะ แต่จากการวิเคราะห์ของสื่อทั้งหลายนี่เขาบอกว่า โอ้ย ก็อยากได้ตำแหน่งนั่นละ ให้กันนั่นน่ะ บ่ว่าเฉลิม บ่ว่าอดิศร อยากได้ตำแหน่งรัฐมนตรีก็เลยไปกระทบประธานสภาซื่อๆดอก ว่าซั่น อันนี้อะนะครับ แล้วแต่สิวิเคราะห์ไปจั่งใด แต่ว่าผมก็มองไปตามนั่นล่ะ พ่อใหญ่เฉลิมลาวอยากได้รัฐมนตรี ส่วนลาวสิได้เป็น สส เนาะ พ่อใหญ่อดิศรหมู่นี่ครับ ลาวไปหาเสียงกันจนดากเปียกดากเมียกเบิดละ เว้าธรรมดาก็ได้ แต่ว่าลาวก็ชุดความคิดจั่งซั้น ลาวยังชื่นชอบมิตรชัยบัญชา เพชรชลาเยาวราชคือกันกับผมอยู่ ชุดความคิดยังเป็นจั่งซี้อยู่ แต่ว่านี่ผ่านไปดอก ผมว่าบ่เป็นประเด็นปัญหาสำคัญ ผลสุดท้ายก็คือ ประธานสภาต้องเป็นของก้าวไกล เพราะว่าหยังว่าติ ก้าวไกลบอกว่าสิปฏิรูปสภา สิบ่เฮ็ดสภาคือเก่า ประชาชนต้องเข้าถึง การประชุมผู้แทน การประชุมคณะกรรมาธิการหยังต่างๆ กลุ่มเล็กกลุ่มน้อยกลุ่มใหญ่ต้องถ่ายทอดให้พี่น้องประชาชนเห็น ผู้ใดเข้าผู้ใดออกสภานี่ต้องสามารถเข้าออกได้ แต่ว่าอาจจะมีกฎระเบียบในนิดหน่อยก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาล่ะ เพื่อความปลอดภัย จริงๆ ตำแหน่งประธานสภานี่ มันแค่ว่าเปิดไมค์ปิดไมค์ อนุญาตให้ผู้นั้นเว้า ผู้นี้เว้าได้บ่ได้ซื่อๆเด้ ผมมองอะ ก็มีแต่แค่นั้นล่ะ แต่ว่าสิว่าเป็นกลางนี่บ่มีทางดอก เขาก็ต้องเอาเรื่องของเขา คนของเขาอยู่แล้วล่ะ บ่ว่าฝ่ายใด ส่วนว่าเป็นกลางมันเป็นหลักการซื่อๆ ผมบ่ได้มองว่าประธานสภาเป็นกลางดอก นี่แหละครับ การเมืองเฮามันยังเป็นจั่งซี้อยู่ ฉะนั้นผมมองว่าคลื่นลูกใหม่ที่ถาโถมเข้ามานะครับ ไล่คลื่นลูกเก่าเข้าไป ประยุทธ์ประวิตรก็เก็บของออกหนีแล้วนะครับ แล้วก็เฒ่าแล้วครับ ดีบ่ดีก็สิหนีไปเลยละ บ่มาเกี่ยว ดีบ่ดีก็สิพลิกมิติใหม่สู่กระแสสังคมบ่ได้ ปล่อยให้คนรุ่นใหม่เขาคิดเอา ก็อาจสิกู้แบบกลุ่มอนุรักษ์นิยมขึ้นมาให้เป็นคนสมัยใหม่มายกมือให้พิธาก็เป็นไปได้ เดี๋ยวนี้กลุ่มอนุรักษ์นิยมทั้งหลายนี่ กลุ่มเผด็จการผมว่ายอมแล้วล่ะ เพราะว่าพม่าเป็นตัวอย่างเด้ ถึงมินอ่องหล่ายสิมีอำนาจถือปืนปราบคนได้ แต่มันบ่สามารถฆ่าคนได้เบิดทั้งประเทศน่ะ กำลังบ่พอ แล้วมันเฮ็ดไปบ่ได้ แล้วก็ยิ่งเฮ็ดยิ่งจัง เจ้าของก็เดือดร้อน วงศาคณาญาติก็เดือดร้อน เพื่อนฝูงก็เดือดร้อนเบิด เอาไปเอามาก็เลยขังเจ้าของเอง แค่อยู่ในประเทศ อยู่ในบริเวณที่เจ้าของอยู่ มีอำนาจ สิไปไสมาไสก็ยาก ย้านคนรอบข้าง กลุ่มฝ่ายอนุรักษ์นิยมเผด็จการไทยก็สิมองเห็นจั่งซั้นอยู่แล้ว ฉะนั้นผมเลยมองว่าเป็นมิติที่ดีนะครับ กลุ่มฝ่ายอนุรักษ์นิยมนี่ต้องถอย แต่สิถอยไปฮอดไสก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งล่ะ แต่เดี๋ยวนี้ก้าวไกลรุก ส่วนพรรคการเมืองเพื่อไทยที่เป็นพรรคเก่ากลุ่มเก่าผู้เฒ่าเถียงกันเด็กน้อยนั่งเบิ่งนี่ ก็สิเริ่มเบิดไปนะครับ กระแสสังคมเขาต้องมองไปข้างหน้าเด้ นักการเมือง เพราะว่าคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งใหม่นี่ เขาบ่คิดคือคนเก่าเด้ ส่วนคนเก่าที่เคลียร์กันอยู่ในขณะนี้ก็สิแก่ชราเฒ่าไปนะครับ นับมื้อน้อยลงว่าซั่นเถาะ แต่คนใหม่ความคิดใหม่มันขึ้นมา ฉะนั้นพรรคการเมืองบ่ปรับตัว บ่ปรับวิธีคิดของเจ้าของ มันก็สิสู้คลื่นลูกใหม่บ่ได้ คือผมเว้าอยู่ตลอดว่าหนามเก่านับมือตู้ หนามน้อยนับมือแหลมนี่มันเป็นเรื่องจริง ฉะนั้นในความคิดเห็นของผมเดี๋ยวนี้ว่า พิธาต้องได้เป็นนายกรัฐมนตรี ประธานสภาก็ต้องเป็นของก้าวไกล ดีบ่ดีพรรคฝ่ายกลุ่มอนุรักษ์นิยม ที่บ่ว่าสิเป็นประชาธิปัตย์ พรรคพลังประชารัฐ ภูมิใจไทย อาจจะมีบางส่วนยกมือให้กับพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรี พอสมัยหน้าก็สิย้ายค่าย อาจสิมาขอสังกัดเพื่อไทยก้าวไกลจั่งซี้ก็เป็นไปได้ เพราะแนวโน้มมันไปจั่งซั้นอยู่แล้วเด้ กระแสสังคมมันไปจั่งซั้นอยู่แล้ว ฉะนั้นก็เลยดีใจหุ่มๆในใจอยู่ดอก กลิ่นความเจริญมันสิเข้ามา แต่ผู้ใดสิมองจั่งใดก็แล้วแต่ล่ะ แต่ผมมองจั่งซี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตาม สวัสดี